เริ่มวันที่หกสิบแปด แปดแล้ว อัพมาเลยนี่ไง ปืนใหญ่แคนนอน อัพไปแล้วทรัพยากรหมดเกลี้ยง หาใหม่ หาเพิ่ม แต่เราก็มี อันนี้เหลือเยอะอยู่นะ ซื้อมาสักหน่อย เดี๋ยวไม่พอ โอ้โหมันใช้เม็ดม่วงเยอะ ลมไปสองป้อม สมรภูมิ Freezing Ice แต่ถ้าอ่านแบบภาษาถ้าอ่านสำเนียงคนอังกฤษจะเป็น Freezing Ice L เพราะมันมีตัว L อยู่มันมีตัว L ด้วย เอามาเลยเออไม่พอพลังงาน พลังงานความเร็ว ตรงไหนมา รถถัง อืม จำได้ว่า มาด่านนี้ทีไรนี่เสียงใครทุกรอบเลย มาดูซิว่า บ้านเราจะพังตาม ได้ละ กระบอกนึง ลงมา มา แรงระเบิด โอ้ โล่ร้อนสามวัน มีโล่ เข้ามาเข้ามาได้ดี แล้วคุณ ตาย เรื่องมอง การใช้วิจัย วิชา ไม่ได้ ว่า ได้ การ แต่ ใช้ได้ เกาะเยอะมาก โอ้โหโอ้ไม่เหลือเลยเลย อะไร อะไร อะไรมา เกิดมีการเอาป้อง โอ้ เราต้องยิงเข้ามาในโล่ ยิงด้านนอกไม่เข้าเอาปืนเอาปากกระบอกปืนเข้ามาด้านในยิงเข้าเลย